ท่านยิ้มยิ้มแล้วก็พูดว่า เออ หลวงพ่อเลี้ยงเป็ด เป็ดก็อ้วน เลี้ยงหมู หมูก็อ้วน เลี้ยงพระ พระก็อ้วน แล้วท่านก็นั่งฉันด้วยกันตรงนั้น พระมหาไพโรจน์ ปุญญภาโส เป็นอยู่แบบพ่อลูก มีอยู่ปีหนึ่ง วันนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคุณครูไม่เล็ก พอตกเย็นฟ้าเริ่มมืด พวกหลวงพี่ก็เตรียมดอกไม้และของจะไปกราบมุทิตาท่าน แต่ท่านยังรับแขกอยู่ พวกหลวงพี่จึงหลบไปรวมกันในครัว ในครัววันนั้นมีปานะที่โยมมาถวายหลวงพ่อ ในวาระวันคล้ายวันเกิด ทางครัวก็เลยแบ่งมาถวายพวกหลวงพี่ด้วย พวกหลวงพี่ก็เลยได้ฉันปานะ ถือเป็นการฉันฉลองวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อ ขณะที่พวกหลวงพี่กำลังนั่งฉันกันอยู่ หลวงพ่อรับแขกเสร็จ ท่านก็เดินเข้ามาพอดี ทำอะไรกันวะ กำลังฉันปานะฉลองวันเกิดหลวงพ่ออยู่ครับ ท่านมองดูด้วยความเอ็นดู ท่านยิ้มยิ้ม แล้วก็พูดว่า เออ หลวงพ่อเลี้ยงเป็ด เป็ดก็อ้วน เลี้ยงหมู หมูก็อ้วน เลี้ยงพระ พระก็อ้วน แล้วท่านก็นั่งฉันด้วยกันอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกวิตกกลัวท่านเลยไม่ค่อยมาก เพราะหลวงพี่อยู่กับท่านมาหลายปีแล้ว ท่านสบายสบายง่ายๆ แบบพ่อกับลูก
ขอพระพรเปี่ยมล้นบุญบารมี